เบิ่งค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ไปซื้อข้าวซื้อของมาแล้วนะคะสิเอาดอกไม้มาลงว่าซั่นไปหาดอกดาวเรืองพันธุ์ใหญ่ๆโอโปะจั่งซี้มาทุกคน มันอย่างเงินเด้หามาจั่งซี้ก็แพงอยู่เด้อดอกแต่ละต้นแพงอยู่ แล้วก็อันนี้ก็ลาเวนเดอร์นะคะ ตัวนี้ก็งามนะคะ กลิ่นก็สิบ่มีนะคะ ตัวนี้สิบ่มีกลิ่นนะคะ เขาจะให้ความสวยและเขาจะเป็นใบอ่อนบ่แม่นเป็นใบแข็งแข็งแดงๆเด้อจ้ะทุกคน เออ นี่ก็งามงาม ไม่มีกลิ่นนะคะ มีแต่ความสวยงามเนาะ เอาจั่งซี้ล่ะ จักหน่อยข้อยก็สิไปลงไว้ในสวนนี่ล่ะทุกคนคะ อืม ไปเอาอัน ไปซื้อดินมาไว้สำหรับปลูกเอ่อ ปลูกหมากนาวพร้อม เอ้ย ปลูกหมากนาวว่าซั่น ปลูกหมากกันบักโหดทุกคนคะข้อยไปเอามาเรียบร้อยแล้วข้อยก็ย้านมันตายเนาะ ก็เลยไปซื้อดินเฉพาะมันมาเลยสำหรับมะกรูดโดยตรงนะคะ นี่เฉพาะมันโดยตรงก็เลยได้มาเลย อืม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะมาพบมาพ้อกันกับสาวสว่างอีกตามเคยนะคะมื้อนี้ส่งบ๊ายบายแน่เป็นจังใดมาจังใดบ่โอ้ยต้องขอโทษขออภัยเด้อค่ะ เอฟ ซี สุผู้สุคนค่ะร่างกายมันบ่มันบ่ดีขึ้นก็เลยต้องได้พักผ่อนยาวกินยาแล้วแม่นสลบหายกว่าคนเป็นอันนั้นเอาโลดได้เหี่ยวเป็นเอ่อเขาเอิ้นว่าเป็นภูมิแพ้บ่บ่พักผ่อนบ่ได้นะคะถ้าสาวสว่างเป็นจั่งซี้คือต้องนอนเลยนอนให้อิ่มนะคะนี่คือต้องเฮ็ดช่วงหลังมานี่เป็นดูแฮงนะข้อยก็สิต้องได้ไปหาตรวจสุขภงสุขภาพพร้อมละเบิ่งทรงนะคะเพราะหยังเพราะว่าเฮามาอยู่นี่นั่นเจ็บเป็นเย็นอุ่นดูทุกคนผ่านการผ่าตัดเรียบร้อยแล้วไข้สะงอกสะแงกดูล่ะกินยานี่หายกว่ากินอันขนมเล่นทุกคนค่ะหลังจากนั้นมาร่างกายเฮามันก็บ่ได้สมบูรณ์แบบคือเก่าเด้เออถ้าผ่านมือหมอมาเรียบร้อยล่ะอย่าคิดว่ามันสิคงทนเด้อจ้ะทุกคนค่ะอันนี้คือมาเว้าให้ฟังเนาะแล้วก็หัวข้อเรื่องมื้อนี้โดยตรงแล้วนะคะสาวสว่างก็อยากสิมาแจกแจงกับเรื่องที่เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานนะคะทุกคนเวลาเฮาอยากสิไปยื่นกระดาษหรือว่าอยากจะขอลาวันหยุดต่างๆนะสิ่งนี้ก็สำคัญที่สุดเนาะค่ะเป็นจั่งใดได้เอามาเว้ากันเพราะว่าเรื่องนี้มันสิเกิดขึ้นเนี่ยก็เกิดขึ้นตั้งแต่มื้ออ่ามื้อวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะค่ะอ่าด้วยที่ว่าหมอเฮานัดก่อนหน้านี้แล้วเป็นเดือนคือ specialist อ่าหมอประเภทนั้นๆคือหมอคนที่เฮานัดจั่งซี้บ่แม่นว่าหมอทั่วไปถ้าหมอทั่วไปเขาเรียกว่าหมอเฮียนนะคะคือเขาสามารถตรวจพ้อนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆแล้วเขาส่งตัวเราไปหาหมออ่าที่เฉพาะด้านโดยตรงได้จั่งซี้เนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นนี่เนี่ยมุ้ยเป็นหยังต้องได้นัดเพราะว่าบางเรื่องนะคะเราต้องนัดหมอทางนี้โดยตรง เฮาบ่แม่นว่าบุยบายแล้วสิไปซื้อยาซื้อไม้หรือซื้อหยังมาใส่กับเจ้าของมันบ่แม่นเด้ทุกคน ยากหลายเติบ ด้วยที่ว่านัดกันไว้แล้วเนาะค่ะ นัดมื้อวันศุกร์แต่ว่าหมอให้เอ่อให้ผู้ช่วยเขาเจ้าล่ะโทรมา ข้อยก็รับสายช่วงประมาณบ่ายสี่โมงแลง ข้อยรับสายแล้วแล้วหมอละว่า อันข้อยบ่สามารถรับเคสของเจ้าได้เด้อมื้ออื่นเพราะว่าข้อยสิต้องไปอ่างานศพว่าซั่นนี่คือหมอบอกข้อยเนาะ ด้วยที่ข้อยก็เออคงสิบ่มีปัญหาหยังดอกกับงานข้อยก็เลยว่าเอาถ้าว่าจั่งซั้นข้อยสิต้องได้นัดกับเจ้าตอนใดเดี๋ยวข้อยต้องได้เลื่อนไปเป็นอีกเดือนพู้นล่ะเลาว่าจั่งซี้เนาะค่ะโอ้ยถ้าเดือนมันบ่ไหวแล้วข้อยก็สิเจ็บเป็นสามเดือนสี่เดือนข้อยบ่เอาก็เลยบอกหมอไว้หมอก็เลยว่าเอาจั่งซี้ซะไปฉันก็มีอยู่มื้อนี้ล่ะเอ้ยมื้ออื่นมื้ออื่นนี่ล่ะโดยตรงแล้วนะคะกะมื้อวันพฤหัสเนาะค่ะมื้อวันพุธเขาโทรมาวันพฤหัสแม่นข้อยสิได้ต้องเข้าไปข้อยก็สิพยายามติดต่อคนที่แบบจะอยู่เกี่ยวกับฝ่ายงานของเราเนาะค่ะอยู่โรงงานนั่นเองคือสิบอกว่าเป็นหัวหน้าก็หัวหน้าอยู่แต่ว่าหัวหน้าบ่บ่บ่อนุมัติในเรื่องนี้ตอนที่เราเขาเขาฝนลบนั่นเองเขาบ่ได้อยู่งานเขาก็เลยบอกว่าให้ติดต่อฝ่ายในเอาเพราะว่าถ้าถ้าฉันเองฉันบ่ได้ไปเฮ็ดงานสองมื้อฉันหยุดหั้นนะเขาก็บอกจั่งซี้โอ้ติโอเคถ้าว่าจั่งซั้นเดี๋ยวฉันต้องไปติดต่อทางฝ่ายในอยู่แล้วล่ะอืมขอบคุณหลายๆก็เลยบอกแล้วหลังจากนั้นก็เลยตื่นเช้าขึ้นมาก็ฟ้าวจั่นทุกคนค่ะฟ้าวจั่นแล้วเข้าไปปุ๊บข้อยก็ฟ้าวบอกเขาว่าอันฉันขอเวลานอกคุยกับเธอก่อนได้บ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญในจักหน่อยหั้นนะเขาก็บอกว่าอย่าฟ้าวเว้าอย่าฟ้าวเว้าตอนนี้ให้เคลียร์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกะแต่ละกะเขาเฮ็ดงานถิ่มค้างไว้ซะก่อนคราวหนึ่งว่าซั่นบอกโอเคถ้าฉันแล้วแล้วแล้วฉันก็สิไปหาเธอเองนี่คือหัวหน้าบอกจั่งซั้นแล้วเนาะกับตัวมุ้ยเองด้วยใจซื่อก็เลยบอกว่าอืมเดี๋ยวสิบอกเนาะแล้วก็จั่งซั้นว่าสิได้คุยกันอั่งใดก็เลยเว้าจั่งซี้เนาะเขาก็เลยโดนเติบทุกคนค่ะก็สิใกล้เวลาแล้วล่ะสิใกล้เวลาแล้วเดะยังอีกชั่วโมงกว่าๆหัวหน้าก่อนสิเป็นหัวหน้ากะเอ้ยก่อนสิเป็นหัวหน้ากะนั่นคืออั่นผู้คุมเนาะที่ข้อยคุยนำคือผู้คุมแต่ว่าหัวหน้ากะนั่นเขาก็เลยย่างผ่านมาก็เลยเอิ้นใส่ก็เลยเว้ากันนี่ล่ะทุกคนนี่คือสำคัญเลยที่สุดเด้อค่ะบ่แม่นว่าท่านใดท่านเอามาเว้าเดะอันมุ้ยก็เลยได้คุยกับเขาบอกว่าหัวหน้าข้อยขอคุยนำแหน่เด้อจักคราวว่าซั่นแม่นหยังล่ะว่าซั่นเขาก็ถามข้อยเนาะข้อยก็เลยว่าอัน ข่อยมีปัญหาคือมื้อนี้ข้อยต้องไปหาหมอช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้าเด้ สิบห้านี่ข้อยต้องออกไปแล้ว สี่สิบห้าข้อยต้องอยู่หม้องหมอแล้วข้อยว่าจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะหยังคือไปแต่เร็วคือไปเร็วแท้เขาก็ถามแต่เริ่มต้นเนาะกับหมู่เขาก็ก็เลยบอกว่าไอ้หาหม้องจอดรถบ่แม่นอย่างอื่นเด้อันนี้คือหาหม้องจอดรถสามสิบนาทีนั่นหม้องจอดรถเดะๆทุกคน เมื่อเราอยู่ในหม้องที่แบบว่าเขาเอิ้นชุมชนคนแออัดสิหาหม้องจอดรถยากขนาด แม้ขนาดอยู่หม้องเอ่ออยู่โรงพยาบาลโดยตรงนะแบบเขาเอิ้นว่า private parking ของเขาเนาะคือเราต้องไปเสียเงินตอกออกตอกเข้านั่นปากต่อมื้อกับเต็มเบิดบ่มี มันคนหลายปานนั้นล่ะต่อมื้อนะ แล้วเขาก็เลยว่าเธอเป็นหยังเธอจั่งสิต้องไปในเวลาเฮ็ดงาน เป็นหยังเธอคือบ่อันนัดเขาช่วงเวลานอกงาน ฉันลาไว้แล้วที่จริงมันเขานัดกันกับฉันน่ะมื้อวันศุกร์เพราะว่าฉันบ่มีเวอัน ฉันก็บอกแล้วว่านัดมื้อวันศุกร์เขานั่นโทรมาบอกฉันว่า ฉันบ่สามารถรับเคสของเธอได้มื้อวันพฤหัสเพราะว่าวันศุกร์ฉันต้องไปอ่าเผาศพ เขาบอกจั่งซี้เนาะคือต้องไปมันจำเป็นในครอบครัวเขาเนาะค่ะทุกคนมันก็ต้องพร้อมหน้าพร้อมตาแฮ่งเป็นครอบครัวใหญ่แล้วแฮ่งต้องเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ ก็เลยเว้ากัน โอ้ยสิเฮ็ดจั่งซี้ก็บ่ได้แล้วเนาะจ่มขึ้นละบาดนี้หัวหน้าก็จ่มขึ้น เอาเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นล่ะหัวหน้าก็เลยว่า แค่ฉันไปนี่แค่ชั่วโมง กลับคืนมาฉันก็ยังเฮ็ดงานต่อคือเก่าแต่ก่อนฉันสิออกไปฉันสิเคลียร์งานให้ฉันเจให้มันจบก่อนซะก่อนฉันจั่งสิออกไปดอก แล้วก็สิฝากหมู่ไว้จักคราวหนึ่งก็เลยบอกจั่งซี้หัวหน้าละว่าสิเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้เดะ อันที่จริงเวลาเธอสินัดพบหมอหรือว่าสินัดอิหยังก็ตาม ด้วยการที่เวลาเฮ็ดงานเธอบ่สามารถที่จะออกไปไสได้เลย นี่คือเขาบอกเรานะคะทุกคนขั้นตอนเลยล่ะสำคัญนะคะ อย่าคิดว่ามันบ่สำคัญ แล้ว <coughs> ข่อยก็จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะข้อยบอกว่าหัวหน้าข่อยจองนั่นเดือนหนึ่งเต็มๆแล้ว แล้วข่อยก็เอามื้อลาออก แต่เฮ็ดบ่ได้ อันนี้ก็คงขอโทษล่วงหน้าไว้ก่อน เพราะว่ามันจำเป็นอีหลีถ้าข่อยบ่ไปเฮ็ดตอนนี้ข่อยต้องท่าอีกเดือนหนึ่งถ้าสิท่าอีกเดือนหนึ่งคือข่อยต้องป่วยอีกสามเดือน เจ้าสิเลือกอันใดก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ถ้ากับข่อยข่อยก็บ่เลือกแล้วที่ข่อยสิต้องเจ็บต้องเป็นจนฮอดสามเดือนข่อยอยากไปตอนนี้ให้มันเรียบร้อยละบาดนี้ข่อยยังมาเฮ็ดงานคือเก่าได้ก็เลยว่าจั่งซี้นะคะ บอกว่าหาหาการแก้แก้ไขปัญหาตัวนี้ก่อน ก่อนที่สิมันสิเป็นหนักกว่านี้ก็เลยว่าจั่งซี้ก็ยังบ่เข้าใจเดะก็ยังอยากจะเบียนเบียนเบนเราอยู่หั้นว่าบ่อยากให้เราไป ข่อยบ่ได้สนใจละบาดทุกคนคะ นี่คือถามว่าเฮาเฮ็ดได้บ่ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ลักษณะการงานของเฮานี่ ถ้ามันเป็นงานโรงงานใหญ่นะ เขาบ่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าสิปล่อยให้เฮาออกมา สิเฮ็ดหยังก็ตาม ตามแบบตามกฎเขาอีหลีเด้อ สิเว้าคักโลด ถ้าเฮามีธุระปะปะปังเพื่อที่จะไปหาหมอ ต้องนัดหมอหลังจากที่เฮาเฮ็ดงานแล้ว หรือว่าก่อนที่เฮาสิเข้างานประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมง นี่คือโดยทั่วไปเฮาต้องเฮ็ด เพราะฉะนั้นแล้วต้องเข้าใจในกฎเกณฑ์ของเขาพร้อม อันนี้มุ้ยก็เข้าใจนะคะ แต่ว่ามันก็คือ มัน มันเว้ายากอะ มื้อนั้นเว้ายากอีหลีเลย ข้อยก็ว่าฮีแฮงฮีฮอนอยู่ ถ้าบ่เฮ็ดคือข้อยเจ็บย่างบ่ได้เลยทุกคน เพราะว่าอาการลงพื้นนี่ มันสิเป็นเขาเอิ้นว่า มันสิเป็นคล้ายกับแหนง แหนงหน่อไม้นี่ทุกคนค่ะ เป็นตอกมนุษย์ขึ้นมาแหนงน้อยๆจ่อยๆดอก แต่ว่าถามว่าเฮาเหยียบลงไปมันสิหักเลยบ่ บ่ บ่หักนะ เขาสิเอิ้นว่ามันเป็นหิน หินปูนชนิดหนึ่ง ที่มันเกิดจากอาการฟกช้ำของเฮา เฮาเฮ็ดงานได้หลาย เฮายืนหลาย เฮาย่างหลาย เฮาเฮ็ดหยังดูก็ตามเกี่ยวกับตีนกับเท้าเฮานี่โดยตรง มันสิเกิดขึ้น มันอักเสบ ที่แรกมันสิอักเสบ มันสิเป็นอันจุดแดงๆช้ำๆนะคะ ทุกคนคะ ถ้าเฮาไปเอ็กซเรย์เบิ่ง เขาสิบอกเฮาในลักษณะนั้น แล้วบาดนี้ เฮาบ่ได้บำบัดมันก็คือว่าบ่ได้แช่น้ำแข็ง เวลาเฮาจะ อ่า ออกจากงานมาแล้ว เฮาต้องเอาเท้าเฮานี่แช่ แช่น้ำอุ่นแล้วก็ชุบน้ำแข็งในจักหน่อยนะคะ โมะๆไว้เพราะหยัง เพราะว่าอาการตัวนี้มันสิทุเลาลงได้ เวลาเฮาเฮ็ดงานมาหลายๆ นี่คือข้อที่แบบมุ้ยเอามาแชร์ประสบการณ์เนาะค่ะ แล้วเนี่ย ข้อยก็เลยว่า มัน มันเป็นมาสักพักหนึ่ง เมื่อเฮาใส่รองเท้าอยู่โรงงานเนาะค่ะทุกคน เขาเอิ้น Veiligheidschoenen ก็คือว่า อ่า รองเท้าที่มีการป้องกันด้วยแม่เหล็กข้างหน้านะคะ มันสิเป็นโครงเหล็กอยู่ข้างหน้า เวลาของแข็งอิหยังทุบลงจั่งซี้ มันสิบ่ถูกตีนเฮาโดยตรงเด้ มันสิมาดังแป๊กอยู่ข้างบน แล้วมันก็เด้งออก ถ้ามันหนักแฮงมันก็สิคาเฮ็ดจุลูอยู่จั่งซั้นนะทุกคนค่ะ แต่ว่ากับพื้นมันก็บ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับข้างๆเนาะค่ะทุกคน นี่คือเขาเอาข้างหน้าบ่ให้มันทุบ คือนิ้วเฮาหักนั่นเอง เออ บาดนี้โดยความที่มันแต่ละบริษัทที่เขาเฮ็ดรองเท้าออกมาน่ะทุกคน มันบ่ได้ใช้มาตรฐานของเฮาโดยตรง มันก็สิเกิดปัญหาคือว่าเฮาย่างสิ ส้นเท้าเฮานั่นสิบ่อยู่หม้องเก่า มันสิขยับอยู่จั่งซี้ทุกคนค่ะ มันบ่ได้มาตรมัน บ่ได้อันไซส์มัน อืม ไซส์เฮาบอกไปอยู่ สามสิบเก้า แต่ว่าเฮาได้กลับขึ้นมาก็ สามสิบเก้า อยู่ แต่ว่ามันก็หลวม บางไซส์มันก็สิหลวมหน้า บางไซส์มันก็สิหลวมหลัง บาดนี้ถ้ามันหลวมแฮงๆมันก็สิตีนจุ่มเข้า เออ เป็นจั่งซั้นล่ะ หลังจากนั้นมันก็สิเป็นการสะสม คือเฮาไปเบียดเสียดสีมันหลายแม่นบ่คะ ตรงช่วงอุ้งมันเลยเนี่ย เอาล่ะ มันปัญหาซ้อนเลยล่ะทุกคน ก็เลยเอาตัวนี้มาแชร์ก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยในการใช้ชีวิตการเฮ็ดงานนั่นเองเนาะค่ะ ผู้ใดยืนหลายๆมีอาการตัวนี้ ถ้ารักษาบ่ค่ะ การรักษาของเขาถ้าเราเป็นหนักแล้ว เราต้องไปให้เขาทุบออก ทุบออกจั่งซี้มันก็บ่แม่นว่าอันเอาค้อนตอกสิวมาทุบออกจั่งซั้นเด้ทุกคน มันเป็นเครื่องแม่เหล็กนะคะ ที่แบบเป็นคล้ายๆกับแรงกดดันมันยิ่งตั้งต่ำต่ำต่ำดึงใส่กับพื้นเราเลย ข้อยเคยไปเทื่อหนึ่ง เขาทาเจลเขาแล้วเขายิงนั่นทุกคน โอ้ย ข้อยบ่อยากพาก ปวดก็ปวด เจ็บก็เจ็บ น้ำตาข้อยน่ะผ่านหน่วย แต่ข้อยก็ต้องอดต้องทน เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเจ้าของเด้ สิไปหมอบอกว่ารักษาได้แล้วก็แล้ว มันบ่แม่นเด้ค่ะ หลังจากที่เราไปเฮ็ดเดือนหนึ่งคักๆน่ะ คิดว่าเดือนหนึ่งนะที่มื้อไป เพราะว่าเขาสิเว้นไว้สามวันค่อยไปทำที สามวันค่อยไปทำที บ่แม่นว่าไปเฮ็ดทุกมื้อเด้ ถ้าไปเฮ็ดทุกมื้อ ด้วยที่ว่าที่เราไปสิไปรักษา มันอาจจะเป็นเฮ็ดให้เป็นหนักกว่าเก่าจั่งซี้เนาะค่ะ นั่นคือมุ้ยเคยมีประสบการณ์แล้ว ก็เลยบอกว่าตอนนี้มันเริ่มอาการมันเริ่มมา แค่ว่าขอให้รองเท้าเราน่ะมันอยู่คงที่ อยู่หม้องเซ็นเตอร์ของมันน่ะ มันสิบ่ขยับนั่น สิบ่มีปัญหาหยัง มันก็สิทุเลา แล้วบาดมันก็สิเซาเองของมัน นี่คืออ่าสิ่งที่มุ้ยคิดไว้ก่อนแล้วเนาะค่ะ ก็เลยได้นัดหมอ เพราะว่าถ้าสิไปนัดหมอทางของเขาโดยตรงอะ มุ้ยต้องรออีกหกเดือนทุกคน มันเกินไป เพราะว่าคิวเรายาวแรง มุ้ยก็เลยตัดสินใจเลยว่า เออ ไปหอหาหมอได้ก็ได้ แต่ว่าหากให้ให้เขาเฮ็ดพื้นรองเท้าให้เรียบร้อยเลย ทางน้องนี่ล่ะ ปรากฏว่ามื้อนั้นก็ยุ่งยากนำเรื่องอ่าผู้ใหญ่นี่ล่ะ ผู้ใหญ่ในโรงงาน แต่ถามว่าเราเฮ็ดได้บ่ ถ้าเขาอะลุ่มอล่วยกับเราได้ มันก็สิบ่มีปัญหานะคะ อันนี้คือมาบอกกันล่วงหน้าเนาะค่ะ มีข่าวสารดีๆจั่งซี้ก็สิฟ้าวส่งต่อกัน เพราะว่าคนเราเนาะใช้ความที่เราอยู่ทางเมืองนอก เราสิใช้คำว่าย่างดู๋ นั่งกับย่าง นั่งกับย่าง แล้วก็ยืน เท้าทั้งนั้นทุกคน ถ้าผู้ใดนั่งก็สิเกี่ยวกับเส้นเอ็น กับกระดูกไขสันหลังนะคะ หนังมันก็สิเกิดขึ้น ก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ หลังจากอาการแต่ละมื้อมันซ้ำอยู่ตลอดจั่งซี้ ข้อยก็มีไข้ ลางเทื่อไข้แตกจั่งซี้ ข้อยก็ต้องมากินยารัดไว้ มันเฮ็ดงานแต่ละมื้อ เราบอกบ่ได้ดอกค่ะว่ามันสิเจอปัญหาอิหยังแหน่นะคะ มันต้องได้เฮ็ดหยังหนักแหน่จั่งซี้ เออ แต่ละมื้อบ่คือกันดอก บางคนเพิ่นก็ว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไป เฮ็ดส่ำพอเขาจ่ายเป็นชั่วโมงแล้วก็เว้าคักๆโลด ไปหม้องใดก็ตาม เราสิหาเฮ็ดงานยาก เพราะว่าเราไปเฮ็ดงานแล้วก็เหมือนเหมือนกับไปแบบคล้ายๆกด กฎแรงเขาส่ำนั้นเนาะค่ะว่าไปเอาเงินแค่แปดชั่วโมงแล้วก็กลับบ้าน โดยเฉพาะโอเคถ้าเจ้าไปเฮ็ดงานในโรงงานใหญ่หรือว่าบริษัทใหญ่ๆเพราะว่าเขาตรวจตราบ่ทั่วถึงจั่งซี้ เฮาอาจสิเออเฮ็ดได้ในลักษณะนั้น แต่ถ้ามื้อใดนะคะ เขาไปตรวจตรา เจอก็พ้อก็จบแค่นั้นนะคะ ขึ้นทัณฑ์บน อืม นี่ล่ะคือกฎเกณฑ์ก็คือกฎเกณฑ์บ่แม่นว่ากฎเรือนเฮานะคะ ทุกคนค่ะบ่แม่นว่าข้อยจะคิดจั่งใดก็ตามที่ข้อยสิเฮ็ดตามข้อยเยิมบ่แม่นเดะ ต้องเบิ่งหมู่เบิ่งพวก ต้องเบิ่งว่าเขาเฮ็ดงานจั่งใดพร้อมนะคะ นั่นล่ะค่ะ เอามาฝากกันเนาะแต่นี่ก็ยังเสียงเป๋อๆอยู่จักหน่อยข้อยก็กินยาซะก่อนทุกคนค่ะ นี่ล่ะร่างกายเรามันอ่อนแอ สิบอกว่าให้ข้อยไปออกกำลังกายข้อยก็ออกกำลังกายบ่ได้หลายทุกคนข้อยเข่านะ ยึดก็ยึดได้จักคราวหยัง งานก็หลายคือเก่าทุกคนค่ะสิเฮ็ดหยังก็ตาม เนาะ เบิ่งดูแลสุขภาพให้ดีเด้อพี่น้องป้องปาย อยู่เมืองนอกเฮานี่ล่ะ อยู่เมืองไทยก็เบิ่งคือกันบ่แม่นว่าบ่เบิ่งนะคะไผว่าอยู่สำบาย มาเว้ากับข้อยนี่ข้อยสิเว้าสู่ฟังโลดว่ามันสำบายหม้องใดมันทุกข์หม้องใด แล้วก็มันขัดข้องอยู่หม้องใดหลายนะคะ เป็นเมียฝรั่งอยู่ทั้งปี ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวละจ้าสุผู้สุคน บ๊ายบายค่ะ ให้อยู่ดีมีแฮงรักษาสุขภาพ ร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำร่ำรวยๆกันสุผู้สุคนเด้อจ้า ไปละ สวัสดีค่ะ